สบายดีพี่น้อง
อันคนเอาคนงานน่ะนะว่ารับจ้างดำนาน่ะเขาจะไปทางใดหรอบ่ จ่ายดำหน้าไผมานะ
มาหาคนงานบ่ สาวจ่อยสั่งขึ้นมาด่วนว่าซะพี่น้อง
แล้วจะมาดำหน้าไผ
ลม
มาเพราะว่าเห็นยาย
ไปผม
เห็นยายนอนใส่สโลมจนตกใจเบิดว้ายเป็นหยังวะโอ้ยสายามีแฮงซื่อๆว่าซั่น
เขามาถามเขาเจ้าว่าเขาเจ้าไปหน้าไผ
สาวจ่อยให้ขึ้นมาถ่ายอัน
ถ้าอยู่อยู่หันไผอยู่ข้างแก
สำมะโนว่าสิขึ้นรถไฟว่าซั่นโอ้ยจะแม่นสู้สอกูเนาะว่าสิไปเที่ยวก็ได้ว่า
อืม
แต่สิเบิดแล้วเนาะสโลมก็ได้ใส่ยามีแฮงพี่น้องเอ้ย
แล้วเขาจะเอาคนงานสำคัญขึ้นเป็นนั่นเหรอ
บ้านใดคนงาน
บ้านยังเราเคยเห็นบ้านยัง
บ้านพังโฮ
บ้านปะฮู
อืม
พังโฮ
เขาเจ้าจ้างวันเท่าใด
วันละแสน
สองร้อยกว่าพู้นแหล้วเนาะ
อืมต้องหอยเก้า
อืม
คนละบาท
บ่ได้กินอยู่นำเราสาม
ฮะ
สามคาบบ่
ตอนนั้นเขามากินเชียว
เออมัน
มาขาบเดียวอ่ะ
เออ ไคอยู่
เขากินแต่ข้าวเที่ยง
บาท
ขี่รถขึ้นมาแล้วจนตกใจ อ้าว อีจ่อยให้มาถ่ายมันสำมะโนเพราะว่ามาเห็นยายนอนใส่สโลม <laughs> เพิ่นใส่ยามีแฮงพี่น้องเอ้ย
โฉงจะพญา
อือ อันคันขึ้นไปบ่เจอละสาวนี่มึงบ่ต้องไปนำเขาเด้อว่ะ โทรมาว่าซินน่ะอยู่อั่นป่าพู้นไปหาเห็ด
ได้บ่
เราน่ะลัดควายไปเห็นเห็ดสี่ห้าดอกเราบ่เก็บเห็ดลิ้วออกมาทางนั้นก็ได้ <laughs> เออเห็ดปวกตาบ
ให้ปวกบ่ เออให้ปวกตาบออกละลาแล้ว
เออ มันหล้าบ่
ตาได้ตามออก
เออ
นี่
แล้วลิ้วออกมาเฮ้ยสาวจ่อยโทรมาว่าให้ไปถ่ายสำมะโนว่าซั้นไปเด้อเจ้าว่าซั้นข้อยบ่กล้าไปเด้อแม่เฒ่าอยู่ <laughs> มาเลาะหาคนงาน
อืม
หลานชายก็นอนหลับปุ๋ยเลย โอ้ย
นอนแบบเต็มที่ปกติมันสินอน
อืม
แล้วเที่ยงบ่ายมันสินอน
อา
มันนอนไปแล้วกันตื่นเมื่อคืนเนี่ยมันบ่เคยนอนบ่นอน
เพิ่นนั่นสร้างหม้องนอนเนาะ
อืม
เพิ่นมานอนนำแม่ใหญ่ ส่ำๆพู้นแหล้วเนาะ
อืม
ถ้าสาวลงมา
แล้วก็ตื่นแล้วก็จะกินน้ำแล้วก็อยากเหี่ยว
เออ
ปกตินอนเฮือนน่ะมันสิสอดแจ้งแล้วมันบ่เหี่ยวเลย
<laughs> ของอัน อันนอนนั่นมันสะหม้องนอนเดะมันก็ คือเราไปนอนหม้องใหม่หั้นแหละ นอนบ่อยากหลับ เอื้อยเพิ่นมาอยู่นำ
แล้วแถมหมดกัดอีก
อืม อีหลีแหละในเรือนนั่นก็ เรือนสูงหัก
หมดอะไรหมดคันนะ
มุดงู งูก็มักเข้า มื้อนั้นไปจับส่งขึ้นมาเพราะว่าขลวยออก โอ้ยเรือนดินบ่เป็นตาเด้อเราว่า
โอ้เขียวมือ
เออมันเข่ามันเหนื่อยเขา
อืม มันเข้าตามอันนั้นเดะ
อืม
ประตูผัดมันนั่น
ก็มังนอนคำประสานอยู่ไม่แต่นอน
อือ นั่นแหละตอนเฮ็ดเรือนใหม่ใหม่นะ ผัดนอนพื้นบ่ได้นอนเตียง งูเลื้อยเลื้อยเข้าไปผัดเสียงทุกอย่างครวบๆอิหยังวะ ย่องไผเบิ่งเพราะว่างูเห่า
อืม
จั่งมาร้องอีพ่อ อีพ่อก็โตนเถียงแล่น <laughs>
<laughs>
เปิดหน้าต่างร้องโด่ว่าบ่กล้าออก
แต่ปรับมันนอนอย่ามากัดนี่เนาะ
เออ ผัดนอนพื้นเด้บัดนี้ คือกันกับนี่แหละนอนในนี่แหละนี่
อืม
เดี๋ยวนี้ไคแหน่นอนเตียง
เช็ดได้งอดนะ
อื้อ
บ่ขาดไปยังอ่ะ
หมัว
กล่องแก้ว
ขาดทำกัน
เท่าใดล่ะสาวเนี่ย
สี่ร้อย
ค่ะ สี่ร้อย เออ ปุกแก้วแล้วมันแพงบ่
อืม
เขาใส่ปุกยางนั่นห้าร้อยนะ แสนหนึ่ง มื้อนั้น พากันดำนาเมื่อยสิไปเที่ยวพากันใช้สโลมซักยาสนั่น
เออ
พากันใช้สโลมซักยา
ไปเนี่ยไป
บักดาวก็กับเมีย แล้วก็ลูกอ้ายจิต เทพหั้นเดะ
อืม เป็นที่เราเอื่อยนะบ่
เออ สาวเอื้อยนั่น อ้ายกี้น้อย เจ๊ดำ แม่บักเทน แล้วก็หลานอ้ายกี้น้อย
ผู้ใดอันนี้มันยิ่งนะ
เออ สาววัน ผู้แม่หญิง
อืม
แล้วก็ลูกสาวลี สิบคน
อ่าหาเงินสาม สาม สามหมื่นดอล
ไผจะมาหายรอดได้เลยฮะ
ไปให้มันสามหมื่นดอล
ได้แล้วฮะ
สามหมื่นดอลมันจะหมดเป็นเงินไทยมันเถอะ
ให้จ้างกำลังมันแล้ว
ให้ไผ
ให้ไผล่ะสาว
ลูกเขาลี
จักเด้อ
ใช่เลย
บอกเลย
ไผบอกเลย
ไผเว้าอะไร
กินหรอ
เออ
เขาเจ้ามาฝากเงินให้ไปเที่ยว
อืม
สาวจ่อย สาวเอื้อย แล้วก็น้องโอม
ฝากให้เที่ยวฝากมาซื้อกินนี่ก็ได้แล้ว
ยังใครแล้วเนาะอันนี้ <laughs> เงินสิซื้อกินยังบ่มีอยู่เรือนนี่ จักสิกินหยังอยู่สองคนก็ม่วนไปตึกแห เดี๋ยวปลาสี่ห้าโตนะ
อันนี้แถมบ่ให้ไปเที่ยวแถมบ่ให้เงินซื้อกินอีกซื้อกินหรือเปล่า
<laughs>
เออ ไปไปเลย
หาหน่อไม้แกงแถวนั้นแหละตำบักหุ่ง
ทำไม
มันสิตกเขาตาย
เออ <laughs> เฮ็ดจั่งใดแหละ แค่นั้น เมื่อวานว่าสิมาซื้อแนวกินก็บ่มี มีแต่ปิ้งไก่พันธุ์ก็บ่อยาก
ปลาเดี๋ยวเบิดแล้ว
ปลานิลก็แช่อยู่ในเรือนนะโตหนึ่ง
เออ
มันบ่อยากปลาก็ดาย
เพราะขนาดเผาใหม่ๆนี่แซ่บแล้วเฮาซื้อมามันเผาใหม่ๆ
อือขนาดปลาอั่น อันนี้ผัดมาแช่เมี้ยนสี่ห้ามื้อเลย แนวกินเนาะไก่อิหยังแหละโอ๊ะกินอันกินอันเก่าก็บ่อยากเนาะ
เออ
เบื่อเดะเฮ้ยเราต้องกินใหม่ไปเรื่อยเลย
ก็คือเป็นข้าวคำนี่อันนั้นคำหนาอันนั้น
อืมจักหน่อยมากินอันเก่าโอ้ยมันก็บ่อยากมันก็หอบกลืนบ่ลง
แม่อีแม่ซื้อตับหมูเลยเบิ่งเด้กินสิคนดอกยังแซ่บหัวยังชื่อ
อืมมื้อเช้านี้ก็ไปตลาดได้หมูโลหนึ่งมาก็สิกินอยู่จักแม่นจักคาบอีก <laughs> สองคน
หมูก็เฮาทอดแล้วเฮามาอันทอดกระเทียมลาด
มินนี่ก็เมื่อบ่อยู่นำ
เมื่อวะ
เออ
มื้อเขาลุงอั่นขึ้นเวียงน่ะก็ยามมื้อแลงมันก็เมือ
อืม
หากเห็นเขาลุงไปน่ะเหงาเดะ
อืม
คือสิแม่นอยากไปเพิ่นนั่งเหงาอยู่
เออตัวรวย
มันอ้วนเดี๋ยวนี้นะกินหลาย
มันกินพันนางมัน
มันสิเริ่มเล็กน้อยมันเริ่มกินแล้วก็เริ่มอ้วน
อือ
ยังไว้แต่แม่
แล้วมันอ้วนกัน
แม่อยู่แต่ในเรือนแม่ก็อ้วนคือกัน
อืม
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวทุ่งหั้นแหละก็ได้
ไม่เห็นหน้าสบายแล้วเนาะ
อืมบัดเฮ็ดนาสิบ่มีข้าวกินหั้นแหละ
<laughs>
<laughs> ขายอยู่สำบาย
แล้วเขาเก่าอะเขาไปยืมเขากับแพทย์นะเขามา
ข้าวเก่าผัดอั่นขายตั้งแต่บ่ทันเอาขึ้นเล้า
เขาก็ขายหมดแล้วบ่
เออข้าวผัดขายเบิด
ไปปวดเนาะ
เก็บพอได้กินกูมื้อนี้
อืมขายปัวเจ้าของ
เฮ็ดหลายบ่ได้เฮ็ดหลายเขาบ่คุ้มมันก็คือเก่า
อืม
เออหากินไหมหาซื้อหาคอ
อืม
โอ้ยซื้อคืออีกกูมื้อนี้ขอขอแสนเขาว่า
เขาไปแล้วมันฮะ
คันบ่หาจะคือวันประกวยนะ
ซื้อซื้อก็แพงเนาะ
อืม
อิหยังก็แพงเบิดคุมื้อ
อืม
คือกระตากับอันหาหล่ออยู่บ่
พอบ่
ขอเงินขอเขาแล้วพอ
แต่กี้ยังว่าหาขอข้าวเนาะ
เมื่อมีกันนะถ้าวันประกวยนั่นถ้าเบิ่งจักหน่อยนี่
อืมเราพัดแต่ออกมาอยู่นานเขาเจ้าก็บ่ได้ค่อยเข้ามาเดะอยู่บ้านน่ะส่ำว่าบามื้อ
คุมื้อเฮ็ดอาหารแห้งก็ลุมมา
ปีปีละเทื่อก็บ่ค่อยบ่ค่อยเห็น
แต่เขาเทิงนะถ้าเบิ่งในช่วงสิเกี่ยวเขาวเขาหลังแถวมาบ่แม่นขอแต่ข้าวเด้ขอเงินนะพร้อมซื้อกาแฟ
อืม <laughs>
บ่มีหยังอยากกินกาแฟนะ
ผู้ เออ
เมื่อย่างบ่ว่าโอ้ยน่ากลัวยอมเงินน่ะกูสิกินกูยังบ่มีเงินน่ะมึงสิมาเว้าอีก
ขนาดเรายังบ่มีเลยเนาะ เห็นว่าเรือนมีอยู่ก็ฮ้วยเงินในกระเป๋าบ่มีผู้ใดเห็นไผเนาะ
อืม
อืม
จักมีบ่มี
มันเป็นเพื่อนบ่มีเงินคือเก่านั่นแหละ
มีเรือนอยู่บ่มีเงินใช้
ผูกลูกผูกม้าแล้วมาคอยหน่อย
อ่า
อืม
เที่ยงบ้าบ่
แลกเนาะแต่กี้เนาะ
โอ้
เขาเจ้าหาแลกหมากพริกอิหยังมัน
หักเด้
คักอยู่ดอก
เดี๋ยว
บิดรถ
เดี๋ยวก็ตำรวจได้ยินอีก
ตำรวจมันหูหนวก
ตำรวจบ่ได้ยินดอก
ดูไปแยกเขาสั่ง
อืม บ่พวก
แยกเขาตั้ง
พวกตำรวจที่มาไปถ่ายเอานะ ตำรวจเก่าก็
กินข้าวกับหยังล่ะสาว
แกงหน่อไม้แกงต้มไก่
โอ้ได้อาหารดีอยู่ซั้นน่ะ มันซื้อหยังไว้ให้อยู่มันสิไปน่ะ
อืม
<laughs>
เอางานสามเซน
เออเอาเงินให้สามแสน ค่าแคมนี่กุ้มบ่
ก็ได้
<laughs> เบิดแล้วว่าซั้นพี่น้อง ก็คือให้กูน้อยแท้วะ
มีแต่เอามาให้ด่วนอีกบ่
อืม
เบิดเงินกิน
โอนเงินลงมาให้เด้อว่าซี้
อืม
เพิ่นไปขึ้นลงบันไดเลื่อนวานนี้หัวขวัญเข้าไปเบิ่งคลิปมันบ่กล้าลงโอ้ยอย่ามาอีจ่อย <laughs> หัวขวัญกับสิน
มันสิไปกัน
เออ
บ่กล้าเหยียบเลยค่ะ
เออมันผัดไหลลงเด้ห้องขาขึ้นขึ้นลิฟต์
อ่า
อันชั้นสี่บ่ซุเพิ่นขึ้นไปนะขาลงแล้วเขาพาลงบันไดเลื่อน ไผสิจับลงก็บ่กล้าลงเดี๋ยวนี้ <laughs> ยืน <laughs> โอ้ยจะเป็นอีจ่อยวะ
คนบ่เคยเขาอยากจิบๆลงแล้วแหละ
อืม
แต่ระวังว่าเวลาสิฮอดหลุมนะมันสิหนี
เออบัดย้านหัวซักเนาะ
อืมมันสิหนี
เขาว่าคันลงฮอดแล้วมึงย่วงไปโลดเด้อมันก็ย่วงออกอย่าเหยียบตัวสีเหลืองนะเหยียบแต่สีดำเขาว่าเขายังยืนสอง <laughs> แม่น้องเทียนขึ้นไปอ้าว
บ้านนอกไปเข้าเมืองบ่
โอ้ย เอออย่าแม่นเนาะว่าบ้านนอกเข้าเมือง เพิ่นน่ะนอนนอนกับเจ๊ดำ
ไปนะ
อืม ห้องเขานอนห้องละสองห้องละสอง ต้องเช่าหลายเนาะเช่าจักสองห้องเนาะห้องละห้าโลด <laughs>
เฮาก็มันมันสิมีเตียงหนึ่งเฮาก็บ่นอนในเตียงโจมเอาแล้วก็
อืม
ขอผ้าผ้าปูเขาแล้วเพิ่ม
ปูพื้นแล้วเนาะ
ปูลาดของเขาปูกระเบื้อง
คือว่าแล้วนอนหลายคนเพิ่นสิบ่หลับเลยสวดสวดบัดนี้
มันก็
และคันสำนึกให้ไหลปิดไฟนอนโลดสิไปเที่ยวมือใหม่
<laughs>
บ่าวไส้เอามะพร้าวมาให้พี่น้อง นี่ มะพร้าว
ประมาณยังไง
บ่มันมีหมู่อยู่ยังสิไปเก็บอยู่
สบายดีพี่น้อง
หลายอยู่
สี่ห้าดอก
ดอกใหญ่ส่ำกันนี่
บ่ดอกน้อย
เออดอกสำคัญพอดีแกง
ข้าวกินงัวเลยพี่น้อง เออ ไปแล้วเลานอนใส่น้ำเกลืออยู่ แม่เฒ่านะ
ถือ
เออเมื่อยบ่หรือเป็นหยัง
ดูใจ หน่อยน้อยนึงเป็นหยังจั่งใส่บ่ได้เป็นหยังบ่ได้เป็นหยังคือใส่หยังวะเมื่อยนิดนึงเออว่า
เมื่อยหน่อย เมื่อยหน่อยหนึ่ง แล้วได้อยู่รูปน่ะ
ก็ส่งไปให้เขาอยู่ดิ
ส่งไปเรียบร้อยแล้ว สิพากันไปหลวงพระบางบ่บัดนี้
เขาสินั่งรถไฟจักเขาสิไปไสแล้ว
อืม
ก็บ่ได้ถามต่อเลยอีจ่อยเว้ายังบ่คักเจ๊ดำมาต่อเจ๊ดำยังบ่คักอีเอื้อยมานำ
สามคนเว้า จั่งได้เข้าใจกัน โพดโพ
บ่ที่แรกข้อยก็เข้าใจแล้วว่าถ่ายหน้าปึ้มสำมะโนกับรูปมัน คือเพิ่นโง่เองแล้วบอกหลายคน
อ้าว เขาเจ้าย้านบ่เข้าใจ
บักอันนั้นเจ้าก็
บ่ได้ผูก คือฝนสิตกเนาะ มืดมืดคือฝนสิตกพี่น้อง ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่ง พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสาวหล่าสบายดี